โซนนี้จะเป็นบริเวณด้านข้างนะคะ ของวัดอำนาจหรือวัดพระเจ้าใหญ่ลือชัยค่ะทุกคน วันนี้ก็มีโอกาสนะคะมาสักการะขอพรค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นเรือเป็ดค่ะทุกคนให้ทุกคนได้ปั่นนะคะล่องตามคลองเล็กๆนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังของถ้ำนะคะ สิรินาคาค่ะ นี่ก็จะเป็นทางเข้าค่ะทุกคน วันนี้นะคะมีโอกาสนะคะมาไหว้สักการะขอพร วัดพระเจ้าใหญ่ลือชัยค่ะ นี่บริเวณด้านหน้านะคะ พอเข้ามานะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นที่ถ่ายรูปนะคะทุกคน นี่จะเป็นบริเวณอุโบสถค่ะ ด้านหน้าอุโบสถ ที่มาส่วนใหญ่ก็จะมาถ่ายรูปบริเวณนี้นะคะ พระเจ้าใหญ่ลือชัยค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านนอกนะคะของโบสถ์ เดินเลาะมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ก็จะมาถึงนะคะ หอพระแก้วไตรรัตน์นะคะ รอยพระพุทธบาท แล้วก็ไปชมความงามข้างในกันเลยค่ะ เรื่องเล่านะคะเกี่ยวกับพระเจ้าใหญ่ลือชัยนะคะ เมื่อก่อนนั้นบริเวณวัดอำนาจนะคะ ที่ประดิษฐานพระเจ้าใหญ่ลือชัยนะคะ เป็นชุมชนเก่าแก่ และเป็นที่ตั้งนะคะ เมืองอำนาจเจริญมาก่อนค่ะ เลยมีเรื่องเล่าเก่าแก่นะคะ เกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ปาฏิหาริย์นะคะของพระเจ้าใหญ่ลือชัยมากมายค่ะ ว่ามีผู้คนมากราบไหว้บูชาแล้วก็ประสบความเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีชื่อเสียงขึ้นมา ซึ่งว่ากันว่าใครที่เข้ามากราบไหว้ขอพรพระเจ้าใหญ่ลือชัยนะคะ จะได้รับความสำเร็จได้รับชัยชนะจากศัตรูต่างๆ หรือว่ามีอำนาจบารมีนะคะ ชีวิตผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ นานาได้นั่นเองค่ะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนสำหรับคนที่มีความเชื่อนะคะในด้านนี้ ก็จะมีผู้คนนะคะมากราบไหว้สักการะขอพรค่ะ บริเวณด้านข้างนะคะ ก็จะมีน้ำตกเล็กๆ แบบนี้นะคะทำให้บรรยากาศเย็นสดชื่นค่ะ น้ำตกไหลลงมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็เดินเลาะไปเรื่อยๆนะคะ ไปชมบรรยากาศภายในวัดกันเลยค่ะทุกคน นี่ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ องค์นอนแบบนี้ค่ะ ก็จะมีผู้คนนะคะ เดินมากราบไหว้สักการะขอพรเรื่อยๆค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณนะคะ โซนนี้ก็จะมีผู้คนนะคะมาไหว้ขอพรเหมือนกันค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางนอนนะคะ อันนี้จะเป็นมุมไกลๆค่ะ จะเป็นถ้ำแบบโปร่ง เป็นบรรยากาศโดยรอบค่ะทุกคน ช่วงที่มานะคะก็จะเป็นเทศกาลปีใหม่เนาะก็จะมีซุ้มให้ทุกคนมาถ่ายรูปแบบนี้ค่ะ บริเวณด้านหลังนะคะ ของอุโบสถ ก็จะมีเพื่อนๆนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปแบบนี้จ้า ส่วนมุมนี้เหมือนเดิมค่ะ จะเป็นบริเวณด้านข้างค่ะของอุโบสถนะคะ ที่ตั้งของพระเจ้าใหญ่ลือชัยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นที่สำหรับให้ผู้คนนะคะ มาถ่ายรูปสวยงามมากเลยค่ะ